เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้อยู่กับจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ สาขาหนึ่ง ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับ เอฟ ซี คนไหนนะคะ อยากได้รถ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะสำหรับ Toyota Revo คันที่อยู่ด้านหน้าน้องจ๊ะจ๋านะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วก็อีกที่สำคัญนะคะ ไมล์น้อยมากคันนี้นะคะ ราคาแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ กับ Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด นะคะ สองจุดสี่ ตัว E นะคะ ยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ ราคาถูกไมล์น้อยหลักหมื่นเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ คันนี้ใครอยากได้ใครตามหาใครรอคอยอยากได้รถเกรด A คัสคุณภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องติดตามจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส แล้วก็ที่สำคัญออกได้ทุกอาชีพ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ สภาพรถคันนี้นะคะ สวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะ ได้ปี สองพันสิบแปด นะคะ แถมยังเป็นรถที่ใช้งานมือเดียวนะคะ เป็นรถหน่วยงานนะคะ ปลดประจำการมาเนาะก็ ในทุกๆปีเหมือนที่น้องจ๊ะจ๋าบอกเลย จะมีการดูแลบำรุงรักษามาตลอดนะคะ ระยะการเช่านะคะ สภาพรถค่อนข้างจะสวยกริบใหม่นะคะ น่าสนใจมากๆเลย รายละเอียดรอบคันนะคะ คือเดิมทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโคมไฟนะคะ รวมไปถึงกระจังด้านหน้าของตัวนี้นะคะ ทะเบียน สี่สี่เก้าแปด นะคะ ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ทุกอย่างก็คือพร้อมใช้งานได้ทั้งหมดเลย สีบรอนซ์เงินนี้ก็เป็นสีเดิมๆจากโรงงานลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่อยากได้รถเดิมจริงๆนะคะรถเกรด A จริงๆนะคะ ไม่มีการตกแต่งภายนอกภายในนะคะ ก็คือได้สภาพเดิม ในส่วนของใต้ซุ้มล้อนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสังเกตจากรอยสีแต้มมาร์กนะคะ ของโรงงานนะคะ ได้ของเดิมๆล้อนะคะแม็กมาดูในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ ตัวนี้ได้ในส่วนของสกรูหกรูนะคะ เป็นล้ออะไหล่ของแท้เดิมๆจากโรงงาน แล้วก็ได้ในส่วนของล้อยางนะคะ ดันลอปนะคะ ขนาดขอบ สิบแปด นะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกยางยังใช้ได้ยาวๆเลย เห็นดอกยางกันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าเห็นชื่นชอบแน่นอนเลย เพราะว่า คนที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่ารถที่จ๊ะจ๋ารีวิวแต่ละคันนะคะ สภาพจะค่อนข้างจะสวย แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ กระจกตัวนี้นะคะ ได้เป็นแบบโครเมียมไฟเลี้ยว แอล อี ดี มองข้างนะคะ แล้วก็พับอัตโนมัติไฟฟ้า ส่วนที่จะเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะ ซึ่งสเปครถเนี่ยลูกค้าค่อนข้างจะพอทราบคร่าวๆแล้วเนาะ แต่ที่น้องจ๊ะจ๋าพยายามรีวิวให้เห็นก็คือสภาพความเดิมความสวย และความสมบูรณ์แบบของรถคันนี้ที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็อยากจะแนะนำแล้วก็ present ให้เห็นความสวยความเดิมนะคะ ทั้ง body ภายนอกภายในนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันเลย แบบนี้นะคะก็ได้รถสวยยางดันลอปปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ก็ไมล์วิ่งแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ถ้าใครอยากได้นะ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาด่วนๆเลย คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ คันนี้ยังไม่ติดจอง ถ้าใครอยากได้นะคะ โอ้โห โทรมาจองตอนนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าจัดไฟแนนซ์ให้เลย หรือใครจะซื้อสดนะคะ แล้วได้รถราคาคุ้มๆ ไมล์น้อยๆนะคะ ทะเบียนสวยๆแบบนี้นะคะ ยังไงก็ไม่ผิดหวังค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กันชนท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของ standard ของโรงงานเลยนะคะ ติดตั้งมาจากป้ายแดงเลยนะคะและในส่วนของ โครเมียมนะคะ ที่เปิดฝาท้ายกระโปรงนะคะ เป็นแบบโครเมียมอันนี้คือของเดิมรถคันนี้สวยจริงๆนะคะ สวยมากนะคะเนี่ยไฟเบรกตรงตาที่สามเนี่ยใช้งานได้ปกตินะคะ Toyota King Motor นะคะ ติดมันเรียบร้อยนะคะ หรือว่าจะให้เอาออกก็ได้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ซีเรียสเนาะส่วน liner นะคะในสภาพ liner ก็คือรถคันนี้ไม่ได้บรรทุกหนักนะคะ ไม่ได้ใช้งานหนัก เพราะว่าไมล์ก็แค่ หกหมื่นกว่าโลนะคะ ดูสภาพรถกริบนางฟ้าจริงๆ นี่คือของแท้โรงงานสภาพเดิมป้ายแดงจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในนะคะ สภาพภายในอาจจะถูกใจใครหลายๆคนนะคะ ตัวนี้ภายในได้ฟังก์ชันอะไรนะคะ ก็คือ คุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ นะสภาพรถไม่ช้ำค่ะนะคะ ลูกค้าคอนโซลด้านหน้าแอร์แบ็กนะคะ มีสองใบ เบาะกำมะหยี่เบาะผ้า ข้อดีของเบาะผ้าคือหนึ่งไม่อมความร้อน นั่งนุ่มสะดวกสบายนะคะ สภาพเกียร์คอนโซลเกียร์นะคะ ไม่มีรอยถลอก รวมไปถึงนะคะ ตรงที่เครื่องเล่น วี ซี ดี หรือว่าบลูทูธนะคะแอร์นะคะ ระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Headroom นะคะ หรือที่บังแดดนะคะ ระบบไฟต่างๆ ระบบแอร์ ระบบวิทยุ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะคะ ใครที่ชอบคันนี้และถูกชะตานะคะ อยากมาสัมผัสทดลองขับนะคะ หรือมาชมรถตัวจริงกับจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์นะคะน้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีจะ support แล้วก็บริการและให้คำแนะนำนะคะ หรือว่าจะเป็นให้ที่ปรึกษาในการจัดไฟแนนซ์นะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีให้คำแนะนำมากๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆจังหวัดนะคะ ทั่วประเทศเลย นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้นะคะ ได้อะไร ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้นะคะ ได้ multifunction แล้วนะคะ ได้ multifunction นะ แล้วก็ กุญแจนะคะ ยังเป็นแบบไขอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกติทุกอย่าง นี่คือสภาพรถเดิมๆ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะมีการสปาให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบวันที่จะส่งมอบ รับประกันรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ โอ้ใครมองหารถเกรด A เกียร์ออโต้ยกสูง สี่ ประตูนะคะ แบบนี้ต้องห้ามพลาดเลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะ ขนาดไมล์วิ่งอ่าหกหมื่นกิโลนะ ใครเห็นคันนี้ก็รีบๆโทรเข้ามาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวไม่ทันเพราะว่ารถค่อนข้างจะไปไวมาไวนะคะ เซลล์สี่สิบท่านนะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าก็รีบโทรมาก่อนเลยนะคะ เซลล์สี่สิบท่านขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ใครเร็วคนนั้นได้ ใครช้าคนนั้นเสียสิทธิ์แน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปชมเครื่องยนต์กัน มาชมสภาพเครื่องยนต์นะคะ น้องจ๊ะจ๋าบอกก่อนว่าเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ขนาด สองจุดสี่ นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลเกียร์ออโต้เนาะ ก็ สังเกตเลยจากสภาพคานนะคะ จะมีรอยน็อตทุกอย่างนะคะ จะอยู่ของแท้ของเดิมทั้งหมดนะคะ อันนี้คือรับประกันและย้ำเลยว่ารถสภาพเกรด A รถจะไม่เคยชน จะไม่เคยพลิกคว่ำนะคะ วารันตีร้านเรามีให้นะคะ ซื้อไปเจอพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ รับรองซื้อคืนนะคะ เพราะว่าเราการันตีการคัดรถเกรด A อยู่แล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เนาะ คนไหนที่เป็นลูกค้าเก่าจ๊ะจ๋านะคะ อยากซื้อเพิ่มอีกสองคันนะคะ หรือจะซื้อให้ลูกหรือจะซื้อให้ภรรยาอีกหนึ่งคัน ก็ติดตามติดต่อน้องจ๊ะจ๋ามาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือว่าจะเป็นเก๋งนะคะ น้องจ๊ะจ๋ามีรีวิว มี support มีเสิร์ฟลูกค้านะคะ ทุกๆท่านแน่นอน ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ จะชื่นชอบรถคันนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ฝากไว้เลยว่าถ้าชอบจริง ๆ ก็โทรมานะคะ ถ้าพร้อมจบจะจบสดหรือจัดไฟแนนซ์น้องจ๊ะจ๋าหาทางออกให้ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นตอนนี้นะคะก็คือฟรีดาวน์นะคะ โปรขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ใครที่สนใจใครที่อยากได้รถคันนี้ก็โทรมานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ